สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า สวัสดี Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ฮัลโหล วันนี้จะสอน สาม กฎสู่ความร่ำรวย โดยไม่ต้องออกแรงดีปะ ชอบปะ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ ใครเข้ามาแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดทักทายกันนะคะ แล้วก็ใน TikTok ก็กดเคาะใจเคาะจอรัวๆให้ด้วยเด้อนะคะ Lady May บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่โปรแกรมเราแล้วก็ทำให้เราดึงดูดเงินนะคะ หรือว่าไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็รวยนะคะ คุณเข้าใจคำว่าภาษาสร้างโลกไหมคะ เป็นคำที่ถ้าคนที่เข้าใจจะรู้เลยว่าอะไรที่เราใส่ภาษาเข้าไปในร่างกายเรานะคะ โปรแกรมร่างกายเรา โปรแกรมจิตเรานะคะ เราก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ลูกศิษย์ที่มา private coaching กับ Lady May เนี่ย บางทีเวลาที่เมย์คุยกับเขาไม่รู้เลยว่าภาษาที่เขาใช้เนี่ย มันทำให้เขาบล็อกการเงินของเขา เงินไม่ flow เงินไม่เข้า เดี๋ยววันนี้จะเรียนรู้เรื่องนี้กันนะคะ ที่เป็นเรื่องของกฎสู่ความร่ำรวย เพราะว่าบางทีภาษาที่เราใช้ทุกวัน everyday ตรงนี้ค่ะ มันก็ทำให้เราบล็อก โอเคป่ะ ดังนั้นถ้าเรารู้เรื่องนี้เราก็จะสามารถดึงดูดเงินได้มากขึ้นนะคะ เมย์ถามหน่อยใครบ้างคะที่ใช้คำว่าเงินเข้ามาง่ายมาก ฉันมีความสุขมากที่เงินจะเข้า ฉันมีความสุขมากที่ฉันได้รับเงิน คำนี้นะ มีความสุขมากที่ได้รับเงิน ชอบมากที่ได้รับเงิน ชอบมากที่เงินเข้า หรือบางคนฟังคำนี้แล้วรู้สึกว่าต่อต้าน ใครบ้างที่รู้สึกต่อต้าน รู้สึกแบบ มันจะมาง่ายๆหรอ เออ มันจะมาง่ายๆขนาดนั้นเลยหรอ คุณรู้ไหม แค่ความรู้สึกของเรานะคะ แค่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันจะเข้ามาง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วบางคนสงสัย สงสัยจังเลย ทำไมคนอื่นเงินเข้ามาง่ายจังเลย เนี่ย พวกนี้เป็นภาษาที่บล็อกเงินของเรา you get ป่ะ ดังนั้นคนที่เงินเข้ามาง่ายๆอ่ะ มันจะมีสิ่งนี้ เดี๋ยวเมย์จะแชร์เรื่องนี้ให้ฟัง มันมีคำหนึ่งที่เลดี้เมย์ใช้บ่อย แล้วเงินก็เข้ามาบ่อยๆ เมย์จะใช้คำว่าฉันชอบให้เงินเข้าบ่อยๆ ฉันชอบที่จะรับเงิน ฉันชอบที่จะแบบว่าเห็นเงินกริ้งกริ้งกริ้งเข้ามา ฉันชอบจังเลย ฉันชอบมากเลย แล้วพูดอย่างนี้ตลอดเวลา พูดอย่างนี้ enjoy กับคำนี้ ฉันชอบ ชอบให้เงินเข้า เคย feel นี้ไหมคะ หรือแบบติดอยู่กับสิ่งที่รู้สึกว่า อืม ทำไมเงินไม่เข้า หรือบางคนเงินเข้าบ่อยๆ แล้วก็บอกว่าทำไมเงินเข้าบ่อยจังเลย สงสัยอีก get ป่ะ เวลาที่เราพูดว่าฉันชอบให้เงินเข้าจังเลย บางคนฟังแล้วรู้สึกว่า ประดิษฐ์ มันจะง่ายแบบนั้นเลยเหรอ คุณกำลังบล็อกอยู่ ความรู้สึกคุณน่ะ มันต่อต้าน แต่ถ้าคุณฟังคนอื่นแล้วบอกว่า ฉันชอบเวลาที่เงินเข้าแม้แต่บาทหนึ่งสองบาท แล้วบางคนที่ฟังก็รู้สึกว่า เออเหมือนฉันเลย me too ฉันเอาด้วย หรือบางคนยังไม่ได้รู้สึกแบบนั้น แต่สัมผัสพลังงานนี้แล้วบอกว่าฉันเอาด้วย me too ไม่ต่อต้าน ไม่อิจฉา แต่จะบอกว่าฉันเอาด้วย คุณเห็นภาษาคำพูดที่จี้ไปที่ความรู้สึกไหมคะ คุณเห็นภาษาที่เมย์พูด แล้วมันจี้ไปที่ความรู้สึกของคุณไหมคะ เอาความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกคือความจริงของคุณ ความจริงของคุณนั่นแหละสำคัญที่สุด ความรู้สึกของคุณนั่นแหละสำคัญที่สุด จับความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เพราะเวลาที่เราคุยเรื่องจิตวิญญาณ เราคุยเรื่อง spiritual เราคุยเรื่องของกฎแห่งเงิน เราคุยเรื่องสัจธรรม ทุกอย่างจะลิงก์เข้าสู่โปรแกรมสุดท้าย คือความรู้สึก โอเคป่ะ ความรู้สึกคือโปรแกรมสุดท้าย เราเห็นภาพเข้ามาในสมอง กระทบใจ กลั่นออกมาเป็นความรู้สึก จริงไม่จริง ดรโจดิสเพนซานะคะ ที่เป็นกูรูที่สอนเกี่ยวกับ neuro ระบบสมอง ความรู้ด้านสมองนะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็ยังบอกเลยว่าความรู้สึกคือผลลัพธ์สุดท้าย ในหนังสือ Conversation with God ก็ยังบอกเลยว่า ความรู้สึกคือความจริงของเธอ ความจริงที่สุดของชีวิตเธอดังนั้นเวลาที่เรารับอะไรเข้ามาในชีวิตของเรา ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งดีงาม แล้วมันบล็อกเรา มันรู้สึกแย่กับความดีงามนั้น รู้สึกไม่ดีกับความร่ำรวย รู้สึกไม่ดีกับการที่เราเห็นคนที่แฮปปี้ที่จะมีเงินเข้า นั่นแหละ คือความจริงของเราที่เราต่อต้าน นั่นแหละคือความจริงของเรา ที่เราจะไม่ได้รับมัน เมื่อไหร่ที่เราลิงก์สู่ความรู้สึกที่แย่ เมื่อไหร่ที่เราลิงก์สู่ความรู้สึกที่ไม่โอเค กับการมีเงินเยอะๆ กับการรับเงินเยอะๆ หรือกับการรับเงินที่ easily ได้รับเงินง่ายๆ ก็จะเป็นตามนั้น just like that ความรู้สึกเรารุนแรงปะ รุนแรงมาก ความรู้สึกเราบอกทุกอย่าง How you feel คุณรู้สึกยังไง เดี๋ยวโชว์คำนี้ money flow to me easily I joyful accept นะคำนี้เลย money flow to me easily เงินเนี่ย เข้ามาได้อย่างง่ายดายเลย I'm joyful ฉันรู้สึกแบบอิ่มเอมมากเกษมสำราญมาก ที่จะได้รับเงิน ฉันรู้สึกดีมากที่จะได้รับเงิน ฟังแล้วเป็นยังไง คุณต่อต้านหรือเปล่า คุณไม่เชื่อหรือเปล่า คุณงงงง คุณรู้สึกว่ามันจะได้เหรอ นั่นคือความจริงของคุณ นั่นคือการบล็อกของตัวคุณ แต่คนที่ เงินเข้ามา ง่ายๆ เงินเข้ามาบ่อยๆ คือคนที่ happy เวลาที่เงินเข้ามา accept ยอมรับ ไม่ว่าจะกี่บาท หนึ่งบาท สองบาท หรือเดินไปเจอเงิน ฉันยอมรับ ฉัน happy มาก ฉันไม่สนว่าเงินจะเข้ากี่บาท แต่ฉันชอบมาก เวลาที่ฉันได้เห็นเงินเข้ามา แล้วเงินก็เข้ามาหาฉัน แบบง่ายๆ เคยมีเด็กไหมคะ เคยมีหลานไหมคะ เขาเหล่านั้นคือ genius เขาเหล่านั้นเพิ่งมาจากโลกวิญญาณ แล้วเขาแสดงให้เราเห็นตลอด อย่าง Lady May มีหลาน ถ้าหลานชอบกินขนมอะไร หลานก็จะบอกว่าชอบกินอันนี้ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยอยากกินอีก ชอบ เวลาได้กินนะ มันอร่อยมากเลย มันแบบ เนี่ยมันมีทั้งแบบรสส้ม รสสตรอเบอรี่ อร่อยมากเลย อยากกินอีก พูดทั้งวัน ชอบ เวลาได้กินแล้วชอบ เขาสอนอะไรกับเรา เขาสอนว่า จง feel it จงมีความรู้สึกกับสิ่งที่คุณชอบ celebrate มัน เฉลิมฉลองมัน happy กับมัน แม้จะเล็กน้อย แม้จะเงินเข้าสิบบาท แม้จะเงินเข้าห้าร้อย เงินเข้าพันหนึ่ง celebrate มัน เหมือนเวลาเด็กชอบพูดว่าอยากกินขนมอันนี้ ชอบกินขนมอันนี้ คุณเป็นแม่ คุณเป็นน้า คุณเป็นอา คุณเป็นลุง คุณเป็นป้า คุณไปซื้อของ คุณเห็นขนมชิ้นนี้ คุณอยากจะซื้อกลับมาฝากพวกเขาไหม Absolutely เพราะคุณอยากเห็นแววตาเวลาที่เขาได้ขนมชิ้นนี้ อุ้ย นี่ขนมที่หนูชอบไม่ใช่เหรอลูก อุ้ย ได้กินแล้ว ขอบคุณค่ะ ได้กินแล้ว เย้ เด็กน้อย celebrate เด็กน้อยรู้จัก เขาตอบกลับโดยที่แบบ เขาไม่ต้องคิดเลยอะคนที่ให้มีความสุขไหม มีความสุขมาก ใครที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองจะรู้ดี เวลาที่เราให้สิ่งที่ลูกๆหลานๆชอบ ฉันมีความสุขมาก ฉันไม่ต้องการอะไรเลย ฉันแค่เห็นรอยยิ้ม เขาได้กินอย่างอร่อยอร่อย เขาแบบ happy ที่จะได้มัน ฉันอยากมีแรงทำงาน <laughs> ฉันอยากมีแรงที่จะซื้อขนมซื้อของมาให้ลูกหลานของฉันอีก จักรวาล พระเจ้าก็ทำงานแบบนั้น เวลาที่เราบอกว่าหนูชอบมากเลย หนู happy มาก หนูรักการที่หนูได้ feel เวลาที่เงินเข้าหนูชอบมาก จักรวาลก็จะให้เพิ่ม จักรวาลก็ตอบรับเพิ่ม จักรวาลก็ส่ง เงินมาให้คุณเพิ่ม เพราะเขาอยากเห็น ความ happy ของคุณ บางคนบอกว่าแล้วทำไมเงินเข้ายากๆ หลักการเดียวกัน เพราะเขาเสพอารมณ์เงินเข้ายากๆ เพราะเขาชอบอารมณ์นั้น เพราะเขานิยามตัวเองแล้วว่าเงินมันเข้ายากๆสำหรับฉันมันยากสำหรับเธอมันง่ายเลยดิเมแต่สำหรับฉันน่ะเธอไม่เป็นฉันน่ะเธอไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนเคยได้ยินคำนี้ไหม ประจำเธอไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก ฉันเกิดมาแบบนี้ชีวิตฉัน มันไม่มีทางเลือก เธอมันเลือกได้ฉันมันเลือกไม่ได้ จริงหรอ ไม่เลยมีใครล้างขาเขาไว้ไหมมีใครตวนโซ่เขาในมือเขาไว้ไหมไม่มีเขาล้างตัวเขาเองเขาเสพติดอารมณ์เงิน ไม่ค่อยเข้า เขาชอบอยู่กับความดราม่าอันนี้น่ากลัวมากอันตรายมากนิยามตัวเองว่าเขาคือคนนั้นเขาคือคนที่เงินเข้ายากยาก เขาคือคนที่หาเงินยากเข้าใจยังมันก็เป็นแบบนั้น just like that อยากได้อารมณ์ไหนก็เสพติดอารมณ์นั้นไปต่อนะไปต่อนะ Money is attract to me even when I don't work for it. It's constantly flowing to me. เงินเข้ามาหาฉัน ไม่ว่าฉันจะ ไม่ทำงานทุกเวลาตอนที่ฉันยังไม่ทำงานเงินก็เข้า และมันก็ยังคงเข้าอยู่อย่างนั้นชอบปะ ฟังนะเดี๋ยวจะปลดล็อกข้อนี้หลายคนที่มีความเชื่อว่าฉันจะต้องทำงาน งานเท่ากับเงิน ไม่ทำงานไม่มีเงินแต่ Lady May พบเจอหลายคนมากไม่จำเป็นจะต้องทำงานเลยเงินก็เข้ารัวๆในโลกนี้มีคนแบบนี้ บางคนได้รับเงินจากมรดกบางคนได้รับเงินจากการเสี่ยงโชคบางคนได้รับเงินจาก อะไรต่างๆที่ Amazing จริงไม่จริงเพราะเขาจูน เขาจูนและเขารับสิ่งนี้ว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องทำงานฉันก็ได้เงินแล้วเขารับความรู้สึก ที่เขาได้เงินมาแบบฟลุกๆได้เงินมาแบบง่ายๆหรือไปลงทุนนิดๆหน่อยๆเงินก็เข้าแล้วเขาเป็นแบบนั้นในโลกนี้มีคนแบบนี้จริงๆแต่ถ้าคุณยอมรับแค่ว่าฉันต้องทำงาน ฉันถึงได้เงิน ไม่มีเงื่อนไขอื่นมีเงื่อนไขนี้เงื่อนไขเดียวคุณก็จะได้เงินแบบนั้นคุณอาจจะต้องทำงานเหนื่อยหรือบางคน ทำงานไม่ต้องเหนื่อยมากนิดๆหน่อยๆก็ได้เงินเข้ามาแล้วอย่าง Lady May ก็จะโปรแกรมตัวเอง ฉันไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเงินเข้ามาหาฉันง่ายๆสบายๆโดยที่ฉันไม่ต้องทำงานอะไรหนักมาก ทำนิดๆหน่อยๆไลฟ์นิดๆหน่อยๆเงินก็เข้าแล้ว หรือฉันไม่ต้องทำงานเลยบางวัน เงินก็เข้า และฉันก็ยอมรับการได้รับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม คุณเคยคิดเรื่องนี้ปะ มันมีคนที่เป็นแบบนี้ มีคนหนึ่ง ชื่อเฮเลน ฮัสเซลใช้วิธีการโปรแกรมจิตของ Silva Method เขาเป็นแม่บ้าน แต่เชื่อไหมว่าเขาไม่ได้ทำงานเลย เขาสามารถชนะทุกรางวัลกว่า ห้าพัน รางวัลตลอดชีวิต ชนะทุกอย่างแม้กระทั่งแบบ ไปจับฉลากเล็กๆน้อยๆหรืองานปาร์ตี้เฮเลนได้รับรางวัลใหญ่ตลอด ได้รับรางวัลแม้กระทั่งบ้านที่เขาอยู่ก็คือไม่ต้องทำงาน บ้านที่เขาอยู่ก็คือเป็นบ้านที่ไปจับฉลาก นี่คือเฮเลนฮัสเซลแล้วเธอบอกกับสามีนะ ก่อนได้รับรางวัล นางก็บอกกับสามีว่าซ้อมดีใจหน่อยนะ เดี๋ยวเขาจะมาหาเราที่บ้าน เราซ้อมดีใจหน่อยนะว่าเราจะได้บ้านหลังใหม่ เดี๋ยวทางรายการทีวีจะมาหาเราที่บ้าน แล้วก็ซ้อมดีใจเปิดประตู เอ้ยดีใจจังเลย ซ้อมดีใจหน่อยนะ รู้สึกว่าฉันได้อยู่แล้ว มันมีคนแบบนี้ เลดี้เมย์ก็ได้เทคนิคนี้จากเฮเลนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนในคลาสที่ชื่อว่า สิบเจ็ด กฎจิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่ง จะสอนคุณนั่งสมาธิโปรแกรมจิตแบบไม่ต้องเยอะแล้วได้ผลลัพธ์คือได้สิ่งที่คุณปรารถนามาอย่างเร็วที่สุดสู่ความมั่งคั่ง ให้คุณรับรู้เลยว่ามันมีอีกเวนึงเว้ยที่มันไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่มันได้ผลลัพธ์ที่ทรงพลังใน สิบเจ็ด กฎแห่งจิตวิญญาณสู่ความมั่งคั่งในคลาสนี้ เดี๋ยวเมย์จะสอนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันนี้จะเป็นราคา Early Bird นะคะ ราคา เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เดี๋ยวมาที่ข้อที่สาม The more money I spend the more money I have and receive ยิ่งจ่ายยิ่งรวย คำนี้เลย ทำไมการประหยัดถึงไม่ทำให้เรารวย บางประเทศไม่เห็นจะต้องประหยัดเลย บางคนไม่จำเป็นจะต้องประหยัดเลย แต่ทำไมรวย แล้วบางคนยิ่งซื้อของก็ยิ่งรวยด้วย ทำไมอ่ะ เพราะว่าการที่เราประหยัดมันหมายถึงสัญญาณที่ว่าฉันต้องเก็บเงินเอาไว้ เดี๋ยวเงินไม่เข้า แต่คนที่ไม่ได้ประหยัด แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาแบบว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ คืออย่างนี้นะ การประหยัดในที่นี้ที่เมย์สื่อสารก็คือว่าไม่มีเงิน ฉันต้องเก็บเงิน เพราะเดี๋ยวจะถึงสิ้นเดือนแล้ว ฉันต้องมีเงินใช้เท่านี้พอ ไม่มีเงินเก็บ ฉันต้องประหยัด ใครเป็นบ้าง เดือนชนเดือน ให้ฉันรอดไปแต่ละเดือน ฉันมีอยู่สองร้อยในบัญชีในเดือนนี้ ฉันต้องประหยัด กับอีกคนนึง เขาเก็บเงินตั้งแต่แรกแล้ว อย่าง Lady May จะเก็บเงินก่อน เก็บเงินแล้วค่อยใช้ ดังนั้นจะไม่กังวลว่าสิ้นเดือนหรือเดือนหน้าจะไม่มีอะไรใช้ เพราะฉันเก็บเงินอยู่แล้ว แต่คำว่าประหยัดแบบ Lady May ที่ Lady May สื่อสารก็คือว่าไม่มีแล้วไง ก็จะต้องประหยัดแล้วไง แล้วจะแบบกระมิดกระเมี้ยนในการจ่ายเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเงินก็ไม่เข้าไง แต่ที่ Lady May เป็นหรือว่าเมย์สอนลูกศิษย์ต้องแบ่งเงินนะ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย ออมเงินก่อน save เงินก่อน ไม่ได้ประหยัดแต่ save เงินก่อนแล้วที่เหลืออยากใช้อะไรใช้ เราจะไม่ต้องกังวล ถูกป่ะ แต่ถ้าเราไม่เก็บเงินก่อน แล้วเราใช้ไปเหลือแล้วค่อยเก็บ ถามหน่อยมันจะเหลือไหมล่ะ ดังนั้น save เงินออมเงินก่อน อันนี้เก็บไว้ แต่บางคนไม่ออม แต่จะประหยัด ประหยัดทุกกระเบียดนิ้ว เพราะในจิตเขารู้เลยว่าเงินไม่เข้าแน่นอน เขาไม่สามารถมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาสู่เขาแน่นอน เขารู้เลยว่าไม่มีทางที่เขาจะได้เงินเข้ามาแน่นอน คนละ feeling ปะ กับคนที่ออมเงินอยู่แล้ว ชิลแล้วอุดมสมบูรณ์ เขาจะจ่ายอะไรก็ได้ เขายิ่งจ่ายเขาก็ยิ่งรวย เพราะเขารู้แล้วว่ายังไงเงินก็เข้า ยังไงเขาก็มีเงินออมในบัญชี ยังไงก็มีเงินนอนในบัญชีอยู่แล้ว ความมั่งคั่งต่างกันปะ ในหนังสือ Millionaire Mind ของ T. Harv Eker ถอดรหัสลับสมองเงินล้านน่ะ เขาถึงให้สอนให้คนเก็บออมก่อน แยกไปเลย ออมไปเลย มีเงินเข้านี่รีบออมเลย แล้วที่เหลือคุณจะใช้จ่ายอย่างไรก็ได้ คนละ feeling นะ ประหยัดแบบมีเงินออม กับประหยัดแบบไม่มีเงินเหลือเลย คนละ feeling นะ ดังนั้นเวลาที่คนที่อยู่ใน way ประหยัดโดยที่ไม่มีเงินออมเลย เขาจะมีพลังงานบางอย่าง ที่เวลาที่เขาจ่ายไปอ่ะ เขาจะรู้สึกแย่กับเงินที่เขาจ่ายไป เขาจะรู้สึกไม่ดีกับเงินที่เขาจ่ายไป เพราะเขารู้ว่ามันไม่สามารถหวนกลับเข้ามาได้แล้ว แต่ในคนที่ออมเงินไว้ก่อนอยู่แล้ว ทุกครั้งที่เขาจ่ายไป เงินก็เข้ามาใหม่ พลังงานมันต่างกันนะ คุณเคยได้ยินคำพูดที่ว่าทำไมคนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลงบะทำไมอ่ะ คนรวยยิ่งรวยขึ้นหมายความว่าคนที่รู้สึกรวย คนที่รู้สึกอุดมสมบูรณ์ เขาก็จะยิ่งรู้สึกอุดมสมบูรณ์ มันคือความรู้สึก ทำไมเราต้องออมเงินไว้ก่อน เพราะมันทำให้เรารู้สึก เรามีเงินนอนในบัญชี คุณไม่ต้องแคร์อะไรทั้งสิ้น ใช้ชีวิตเหมือนคุณมีเงินร้อยล้านอยู่ในบัญชีอะ feeling ดังนั้นคำที่พูดในไบเบิลที่บอกว่า คนรวยยิ่งรวยขึ้น คนจนยิ่งจนลง เพราะความรู้สึกของความจน ความรู้สึกของความขาดแคลนต้องประหยัด ต้องแร้นแค้นนะ มันก็เลยส่งผล ให้ตัวเขาอะยิ่งจนลง เพราะเขาเสพเขาอยู่ในอารมณ์นั้นมากเกินไป เขาอยู่ในความรู้สึกนั้น เขาอยู่ใน feeling นั้นมากเกินไป ดังนั้นทุกครั้งที่คุณจ่ายออกไป มันคือการไหลเวียนของกระแสเงินในโลกใบนี้ เบื้องหลังการจ่ายนั้น คือวินัยในการออมเงิน คือวินัยในการ save เงิน โอเคป่ะ Lady May อยากเล่าให้ฟังนะ Lady May เรียนรู้การใช้เงินออมเงินของ T. Harv Eker เนี่ย ตั้งแต่เมื่อตอนที่ทำงานแรกๆนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ได้เงินเดือนประมาณ หมื่นห้า หมื่นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พันห้า ก็เก็บแบบนั้นอะเก็บแบบนั้นในช่วงที่เงินมีแค่นั้น แล้วก็เก็บใส่อะไรรู้ป่ะ เก็บใส่กล่องพัสดุอะแบ่งเป็นกองกองไว้ เพื่อจะออมเงิน ก็เริ่มจากเงินไม่กี่พัน เริ่มจากเงินไม่กี่ร้อย แล้วก็ออมออมไป ถ้าเป็นทีฮาร์ปก็จะสอน six jar กระปุกหกกระปุกนะคะ เงินออม เงินใช้เล่น เงินเพื่อการลงทุนเพื่อการศึกษา เงินเพื่อการบริจาค เงินเพื่อใช้จ่ายประมาณหกกองทุน แล้วพลังงานการเงินของ Lady May ก็เปลี่ยนไป flow เพราะว่า Lady May รู้สึกว่า Lady May จัดการการเงินได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้จ่ายแบบไม่มีสติ และไม่จำเป็นจะต้องประหยัด เพราะว่าเราแบ่งทุกกองอย่างเท่าเทียม ใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้เท่าที่มี จะไม่เอากองอื่นมาปะปนไม่เอา ดังนั้นเลยเมย์ถึงเข้าใจการใช้กฎนี้ไง The more money I spend, the more money I have and receive ยิ่งจ่ายยิ่งได้รับ ดังนั้นถ้าเรารู้จักการบริหาร รู้จักการ manage แล้วก็ซ้อมไว้เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือเงินล้าน เราก็จะเป็นคนที่รับมือสิ่งนั้นได้เสมอ เราก็จะเป็นคนที่ได้รับโอกาส อย่างที่เมย์บอกอะยิ่งคุณรวยขึ้น คุณก็รวยขึ้น ยิ่งคุณยากจน คุณก็ยากจนมากขึ้น เมย์อยากให้ทุกคนติดตามช่องนี้ไว้นะคะ และเมย์ก็จะมาคุยเรื่องจิตวิญญาณแห่งการเงิน จิตวิญญาณแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ให้ทุกคนได้นำกลับมาใช้นะคะ อย่าลืมว่าจักรวาลจะไม่ส่งอะไรที่คุณรับมือไม่ได้ นี่คือเรื่องจริง โอเค ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้ากดติดตามกันนะคะ ว่าลิเมย์จะไลฟ์เรื่องอะไร แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ
ชอบกันไหมคะสำหรับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ให้เลเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะกับ Lady May Love Master ครูสอนดึงดูด รักแท้ และลูกค้าและชีวิตที่พรีเมียมค่ะ เพราะรักจึงรับใช้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ